เฮ้ย โอ้โห ดูครับโอ้โหออกหมดเลยนะครับเนี่ย นี่ครับ ใส่กิ้ง สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรัก คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการกำจัด คราบที่ติดตามขวดแก้วนะครับ ซึ่งไอ้ขวดแก้วเนี่ยเราเห็นขวดมันสวยใช่ไหมครับเราก็อยากจะเอามาใช้ใหม่นะครับแล้วก็ผมได้ทำการไอ้ลอกที่เป็นโลโก้นะครับ พอดีไอ้คราบนะมันติดที่ขวดและในวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการกำจัด คราบสติ๊กเกอร์นะครับที่มันติดในขวดนั่นนะพร้อมแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไปพร้อมแล้วไปรับชมเลย Let's go และนี่ก็คือขวดที่ผมจะมาทำนะครับสาธิตให้พวกท่านได้ดูนะครับก็นี่ครับนี่ สติกเกอร์อันนี้เป็นยางนะครับอันนี้เป็นกระดาษนี่มันจะคนละวิธีกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับแต่ขวดพวกนี้นะครับก็ไอ้ผลขวดเหล้าขวดเบียร์นะครับ <laughs> ปากกับขวดเหล้าขวดเบียร์พร้อมแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับไป วิธีแรกนะครับยางลบนะครับ ก็ถูแบบนี้ครับนี่ ขัดแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับขี้ยางลบออกแล้วนี่ เห็นไหมครับเฮ้ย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 ดูนี่ดูตรงนี้ เห็นไหมครับนี่ โอ้โห เมื่อกี้ผมถูตรงนี้นะครับเนี่ย ก็ถูไปอีก เอาหมดแถบเลยครับเนี่ยโอ้โหตีมือ นี่เห็นไหมครับมันจะเกาะเป็นก้อนแบบนี้นะครับมันก็ ลุยออกไปเลยนี่ โอ้ยมือแขนเว้ย นี่ครับไก่ออกหมดแล้วครับเนี่ย อีกนิดเดียว เฮ้ย โอ้โหเป็นไงครับออกหมดจดครับด้วยยางลบ วิธีที่2น้ำมันพืชนะครับ ก็ขั้นตอนการทำนะครับก็จะใช้ผ้าเก่าๆนะครับก็จะ ชุบน้ำมันพืช สั่นสั่นสั่น แล้วก็จะมา ลูบๆที่ ตัวสติกเกอร์เนี่ยครับนี่ ครับ ก็ขัดเลยครับขัดให้มันออกไป ไล่ไปนะครับ ไอ้ขั้นตอนนี้นะครับก็ถ้าขัดเสร็จแล้วก็ไปทำความสะอาดหน่อยนะครับเพราะมันมีคราบน้ำมันน้ำมันนะครับเกาะอยู่ ครับ ขัดออกมาให้หมด ดูครับโอ้โห ออกหมดเลยครับเนี่ย เดี๋ยวก็จะไปใช้น้ำยาล้างจานนะครับทำความสะอาดหน่อยเพราะมันติดมันจะลื่นนะครับนี่ วิธี3แอลกอฮอล์ อันนี้เป็นแอลกอฮอล์ล้างแผลนะครับก็ ใช้ผ้านะครับ ชุบไป ตรงนี้นะครับนี่ ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับนี่ตรงนี้นะครับแล้วก็ใช้ผ้าที่ชุบแอลกอฮอล์แล้วก็ลูดๆลงไปนะครับนี่ ออกหมดขวดเลยครับเนี่ย
ออกไวมาก
นี่นะครับนี่ ตรงนี้นะครับก็ยากหน่อยครับตรงนี้ จะหนาหน่อยครับคราบมันเหนียวหน่อย ก็ไล่จากตรงที่มันเล็กๆนะครับแล้วก็ไล่ขึ้นไป ตรงที่มันเกาะเยอะๆ นะครับนี่ นะครับ ใช้ผ้าชุบแอลกอฮอล์แล้วก็เช็ดไป นี่ครับ ใส่กิ้ง วิธีต่อไปนะครับเหมาะสำหรับ ไอ้ขวดที่เป็นสติกเกอร์เป็นกระดาษแบบนี้นะครับนี่ เราก็จะใช้ทำการแช่น้ำนะครับนี่แค่นี้5 นาที
5 minutes later.
เอาละครับครบ5 นาทีแล้วนะครับเราก็จะมาทำการเนี่ยขัดออกนะครับเนี่ย ใช้ฝอยขัดหม้อนะครับก็ นี่เลยครับ ก็จุ่มน้ำนิดนึงนี่ นี่ครับง่ายไหมครับเนี่ย โอ้ออกมาเป็นแผ่นแล้วครับเนี่ย นี่ครับเนี่ยเดี๋ยวมา ดูขวดใสๆเป็นไงกันอ๋อดูขวดใสๆครับนี่ ดูมือครับนะโอ้โหมือก็ ใช้มือลอกออกเลย
ประเด็นก็เอาไปแช่น้ำครับ
ดูครับ โอ้โห ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับวิธีกำจัดคราบบนขวดนะครับ เราก็จะได้ขวดสวยๆแบบนี้ครับไปใช้งานสำหรับใครที่มีวิธีนอกเหนือจากที่ผมแนะนำไปนะครับก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับก่อนจบกันไปอย่าลืมฝากกดไลค์กด แชร์กด ติดตามด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับไปครับสวัสดีครับ จบคลิป